สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Auto Garage Hub วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาพบกับหนึ่งในรถซีดานระดับพรีเมียมจากค่าย Honda ที่ได้รับความนิยมทั่วโลกมาอย่างยาวนาน นั่นก็คือ สองพันยี่สิบหก Honda Accord รุ่นใหม่ล่าสุด ซึ่งครั้งนี้ Honda ได้ปรับโฉมให้สวยหรูขึ้นกว่าเดิม เพิ่มเทคโนโลยีล้ำยุคสมรรถนะการขับขี่ที่เหนือชั้นและระบบความปลอดภัยที่จัดเต็มทุกฟังก์ชัน เรียกได้ว่าเป็นรถซีดานที่รวมความหรู ความแรงและความประหยัดไว้ในคันเดียวอย่างแท้จริง เริ่มจากดีไซน์ภายนอกของ Honda Accord สองพันยี่สิบหก ที่มาในแนวคิด Sophisticated Sportiness ให้ความรู้สึกพรีเมียมผสานความสปอร์ตได้อย่างลงตัวด้านหน้ารถโดดเด่นด้วยกระจังหน้าแบบใหม่ทรงกว้างที่มีเส้นโครเมียมคาดกลางขนาดใหญ่ พร้อมโลโก้ Honda แบบใหม่ขนาดใหญ่ขึ้นไฟหน้าเป็นแบบ Full แอล อี ดี พร้อมไฟ Daytime Running Light ดีไซน์เรียวยาวต่อเนื่องกับกระจังหน้าทำให้ด้านหน้าดูโฉบเฉี่ยวและดุดันมากขึ้น กันชนหน้าออกแบบใหม่ให้ดูเตี้ยและกว้าง เพิ่มความสปอร์ตและมั่นคงเส้นสายบนฝากระโปรงมีความคมชัดและไหลลื่นไปจนถึงด้านข้างตัวรถ ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด สิบแปด นิ้วในรุ่นท็อปให้ลุคที่หรูหราและทรงพลังกระจกมองข้างออกแบบให้รับกับเส้นสายตัวรถ มีระบบพับไฟฟ้าและไฟเลี้ยวในตัว ด้านท้ายของ Accord สองพันยี่สิบหก ก็ถูกปรับโฉมใหม่เช่นกันโดยไฟท้ายเลดดีไซน์แบบ Horizon Line ยาวต่อเนื่องตลอดแนวฝากระโปรงท้าย ให้ความรู้สึกกว้างและหรูหราในเวลาเดียวกัน เส้นกันชนท้ายถูกออกแบบให้ดูเรียบแต่หรู เพิ่มด้วยคิ้วโครเมียมและท่อไอเสียคู่แบบซ่อนใต้กันชน เพิ่มความสมบูรณ์แบบให้ดีไซน์โดยรวมของรถรุ่นนี้ มาถึงภายในห้องโดยสารของ Honda Accord สองพันยี่สิบหก ที่ต้องบอกเลยว่าหรูหราและล้ำสมัยกว่าเดิมมาก ภายในตกแต่งด้วยวัสดุเกรดพรีเมียมทั้งแผงประตูและคอนโซลกลาง ใช้โทนสีดำและน้ำตาลเข้มตัดด้วยลายไม้และแถบอลูมิเนียมขัดด้าน ทำให้ห้องโดยสารดูอบอุ่นและมีระดับ พวงมาลัยหนังแบบมัลติฟังก์ชันทรงใหม่ พร้อมระบบควบคุมครบทุกอย่างในมือ ทั้งระบบเสียงโทรศัพท์และระบบความปลอดภัย จุดเด่นของ Accord สองพันยี่สิบหก อยู่ที่หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ สิบสองจุดสาม นิ้วที่เป็น Infotainment รุ่นใหม่ของ Honda รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายและยังมีระบบเชื่อมต่อ Honda Connect ที่สามารถควบคุมรถผ่านสมาร์ทโฟนได้ เช่นการสตาร์ทรถเปิดแอร์หรือตรวจสอบตำแหน่งรถแบบเรียลไทม์ หน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบ Full Digital ขนาด สิบจุดสอง นิ้วที่สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการแสดงผลได้ตามโหมดการขับขี่ ระบบเสียงของรถใช้ลำโพงจาก Bose ถึง สิบสอง จุดให้เสียงที่คมชัดและสมจริงเติมเต็มอรรถรสในการฟังเพลงตลอดการเดินทาง ระบบปรับอากาศเป็นแบบ Dual Zone แยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้อย่างอิสระ พร้อมช่องแอร์ด้านหลังสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง เบาะนั่งหุ้มหนังแท้คุณภาพสูงเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบบันทึกตำแหน่ง เบาะหลังเอนพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของในห้องสัมภาระ พื้นที่นั่งกว้างขวางโปร่งโล่งและให้ความสบายสุดๆเหมาะกับทั้งผู้ขับและผู้โดยสารโดยเฉพาะในการเดินทางไกล ที่สำคัญยังมีหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาในรุ่นท็อปเพิ่มความหรูหราและแสงธรรมชาติให้ห้องโดยสารสว่างมากขึ้น มาถึงส่วนของขุมพลังและสมรรถนะของ Honda Accord สองพันยี่สิบหก ซึ่งมาพร้อมเครื่องยนต์ สอง แบบให้เลือกแบบแรกคือเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ หนึ่งจุดห้า ลิตร วีเทค Turbo ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แรงม้าแรงบิดสูงสุด สองร้อยหกสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ปรับจูนใหม่ให้การขับขี่นุ่มนวลแต่ตอบสนองฉับไว ส่วนรุ่นไฮบริดมาพร้อมระบบ E เอช อี วี Hybrid เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัวให้กำลังรวมสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้า และแรงบิดสูงสุด สามร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตร ให้ความแรงตั้งแต่ต้นรอบการเปลี่ยนโหมดขับขี่ระหว่างไฟฟ้าและน้ำมันทำได้อย่างราบรื่นแทบไม่รู้สึกถึงการสลับ ระบบเกียร์ อี ซี วี ที ถูกพัฒนาใหม่ให้เงียบขึ้นและใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด Honda Accord สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมโหมดการขับขี่ สี่ รูปแบบได้แก่ Econ Normal Sport และ Individual ที่ผู้ขับสามารถปรับตั้งค่าการตอบสนองของเครื่องยนต์ พวงมาลัย และเกียร์ได้ตามความชอบระบบกันสะเทือนหน้าแบบ MacPherson Strut และหลังแบบ Multi-Link ปรับจูนใหม่ให้ซับแรงได้ดีขึ้น ขับนุ่มสบายแต่ยังคงความมั่นคงแม้ในความเร็วสูง พวงมาลัยไฟฟ้า อี พี เอส ให้ความแม่นยำสูงเข้าโค้งได้มั่นใจการเก็บเสียงภายในห้องโดยสารถือว่าทำได้ยอดเยี่ยม Honda ใช้วัสดุดูดซับเสียงและกระจกกันเสียงรอบคัน ทำให้ภายในเงียบแม้ขับบนทางด่วนหรือพื้นถนนขรุขระ ในด้านระบบความปลอดภัย Accord สองพันยี่สิบหก มาพร้อมชุดเทคโนโลยี Honda Sensing รุ่นใหม่ล่าสุดที่อัปเกรดให้ทำงานแม่นยำยิ่งขึ้น ประกอบด้วยระบบเตือนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ ซี เอ็ม บี เอส ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน เอ ซี ซี พร้อมฟังก์ชัน Low Speed Follow ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน แอล เค เอ เอส ระบบเตือนและช่วยเมื่อรถออกนอกเลน อาร์ ดี เอ็ม ระบบไฟสูงอัตโนมัติ เอ เอช บี และระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนตัว แอล ซี ดี เอ็น นอกจากนี้ยังมีกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา เซ็นเซอร์จอดรอบคัน จุดอับสายตา Blind Spot Monitor และระบบ Rear Cross Traffic Alert ช่วยเตือนเมื่อมีรถวิ่งตัดหลังขณะถอยหลัง เพิ่มความมั่นใจทุกครั้งในการขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมือง ในส่วนของราคาจำหน่ายของ Honda Accord สองพันยี่สิบหก ในประเทศไทยคาดว่าจะมีให้เลือก สาม รุ่นหลักโดยรุ่นเริ่มต้น หนึ่งจุดห้า Turbo L มีราคาประมาณ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท รุ่นกลาง E เอช อี วี L บวก Hybrid อยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่นท็อป E เอช อี วี อาร์ เอส Hybrid ราคาประมาณ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีและฟีเจอร์ทั้งหมด ถือว่าคุ้มค่าและตอบโจทย์ทั้งผู้บริหารและคนรักรถซีดานหรูได้อย่างดีเยี่ยม โดยสรุปแล้ว Honda Accord สองพันยี่สิบหก คือรถซีดานหรูที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์หรูหรา ภายในระดับพรีเมียมสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมและเทคโนโลยีล้ำสมัยเหมาะกับทั้งคนที่ต้องการรถขับดีในชีวิตประจำวันและคนที่มองหาความหรูหราในราคาที่จับต้องได้ เป็นรถที่สะท้อนบุคลิกของความสำเร็จได้อย่างสมบูรณ์แบบ